มาแล้วมาแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JO fit&fun คลิปนี้พี่โจเอาทุกสถานการณ์เลยนะทุกคนที่เกิดขึ้นกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย week แรกเดือนกรกฎาคม มีอะไรยังไงเรื่องไหนไปถึงไหน อัปเดตเรื่องราวต่างๆของน้องๆมาฝากกันนะคะ โค้ชต่างช่องต่างชาติ เจ้าพงเจ้าภาพชิงแชมป์โลก 2025 จะได้เป็นไหม หรือว่าทีมที่ผ่านคัดเลือกเข้าไปเล่นใน VNL 2025 ออกแล้วจะมีใครบ้าง หนูหนูU20 ล่ะ วันนี้ดวลเดือดรอบตัดเชือกแล้ว จะเป็นยังไง และท้ายคลิป พี่โจมีโปรแกรมถ้วยกอมาฝากกันจ้า จะเริ่มแล้วนะ ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JO fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ สรุปที่หนึ่งกันเลยทุกคนนะคะ กรณีโค้ชต่างชาติ โค้ชออสโค้ชยะ โค้ชฝงคุณว่าไง ต้น week นะคะ ยังไม่จบยังไม่จบ ต้น week นะ ตอนคุณลุงสมพรให้สัมภาษณ์ทุกคนจำได้ไหม ในงานแถลงเปิดโปรแกรมการแข่งขัน PA เยาวชนชิงถ้วยพระเทพ ซึ่งก็เป็นการสัมล่าสุดนะ ของคุณลุงก็บอกว่าโค้ชพี่ออสเนี่ยจะมาคุมทีมได้ ก็ให้มาอยู่ จะให้มาดูแลใกล้ชิดมากขึ้น แล้วก็เป็นในว่าจะมีโค้ชพี่ออสเนี่ยจะมาคุมทีมหญิงจริงไหมหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่โค้ชพี่ออสเนี่ยหมดหน้าที่กับการเป็นบอร์ดบริหารของ FIVB แล้วนะคะ ปีนี้เลยหมดคุยกันแล้วด้วย คุยกับโค้ชพี่ออสแล้วด้วยนะคะ ก็มีการวางแผน 4 ปีสำหรับไปโอลิมปิก 2028 แล้วด้วยนั่นอ่ะประเด็นเรื่องโค้ชต่างชาตินะคะ ก็พูดไปในอีกว่าภรรยาคนสวยของโค้ชพี่ออสนะคะ โค้ชพี่เฝิงคุณเนี่ย ก็ยังว่างๆอยู่นะ ก็เป็นไปได้อีกเช่นกัน แถมของงบประมาณ FIVB ให้สนับสนุนค่าจ้าง โค้ชต่างชาตินะคะ คิดง่ายๆก็คือเราอ่ะบอก FIVB ไปว่าอ่ะเราขอให้โค้ชพี่ออสกับโค้ชพี่เฝิงคุณมาคุมทีมได้ไหม FIVB ช่วยจ่ายค่าจ้างให้เราหน่อย เพราะว่าคุณลุงอ่ะยื่นของงบส่วนนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านโค้ชพี่ยะของเรานะคะ ก็ประมาณว่าก็จะยังคงเป็นหนึ่งในทีมสตาฟของโค้ชพี่ออสนะ แล้วก็น่าจะดูแลในส่วนของเซตเตอร์ โดยตรงเพราะว่าโค้ชพี่ยะเนี่ยเขาเป็นตัวเซตมาก่อนทุกคนก็เป็นตัวเซตทีมชาติมานะคะ ก็จะถนัดในเรื่องของตัวเซตแล้วก็สตาฟคนอื่นๆเนี่ยก็คงเป็นพี่ออสนะคะ เป็นคนวางแผนคงจะวางแผนไว้แล้วนะคะ ก็น่าจะมีในใจเรียบร้อยแล้วแหละทุกคน ใครจะมาทำหน้าที่อะไรบ้างก็ติดตามนะคะ ถึงตรงนี้แหละทุกคนเรื่องราวไม่ว่าจะระหว่าง week จะบอกว่า กระแสโค้ชพี่เต้นะจะมาแทนพี่ยะมั่งละเพราะว่าพี่เต้ให้สามบอกไม่ปิดโอกาสถ้าจะให้มาทำทีมหญิงอะไรแบบนี้อ่ะโค้ชพี่ยะก็บางกระแสก็บอกว่าโค้ชพี่ยะเนี่ยจะได้เป็น head coach คนต่อไป อ่ะไม่เชื่อดูสิ CV League เนี่ยแหละก็จะเป็นโค้ชพี่ยะหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนรอดูความเคลื่อนไหวใน week หน้าค่ะถ้าเป็นไปได้นะพี่โจขอแบบความชัดเจนนะว่าใครจะมาคุม CV League ก่อนที่เด็กๆของเรานะคะจะเปิดศึกแรกหลังจาก VNL นะก็ CV League จะเริ่มต้นก็ 2-4 สิงหาที่เวียดนาม 9-11 สิงหาที่บ้านเราประเทศไทยนะคะรอชมคุณลุงค่ะตะลึงตึงตึงเปาะ สรุปที่ 2 ทุกคนกรณีโอ้โหกรณีนี้บอกได้เลยนะคะกรณีไทยเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก 2025 จะเป็นไปได้ไหมอะไรยังไงความว่าแฮะ ก็คือตอนนี้คุณลุงรับเรื่องจาก FIVB ในการให้ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 แล้วก็ตอบกลับทันทีว่าพร้อมพร้อมมาก เนื่องจาก FIVB เนี่ยค่ะก็เล็งเห็นแล้วว่าเฮ้ยไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพที่แบบยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะหลังจากจัด VNL 2024 Final ไปก็ดีงามมากๆเลยพอคุณลุงตอบไปปั๊บก็ยื่นเรื่องไปที่กกท.แล้วก็รัฐบาลเลยนะคะแต่ตอนเนี้ยรอรัฐบาลอนุมัติแล้วก็ออกมาตอบอีกทีซึ่งเมื่อตอนที่รัฐบาลจัดงาน tourism นะคะโปรโมทนะคะวางแผนการท่องเที่ยวปี 2025 ก็บอกไว้อย่างชัดเจนในสไลด์นะคะว่าไทยได้มีการจัดอีเวนต์ใหญ่ๆหลายรายการเลยนะคะปีหน้าหนึ่งในนั้นก็ขึ้นสไลด์เลยบอกว่าเราเนี่ยนะคะจะจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ทุกคนจบไหมอันนี้จากรัฐบาลเพราะฉะนั้นตอนนี้รอรัฐบาลคือ อันนี้คือรัฐบอกไว้ซะตั้งแต่เนิ่นๆแล้วอ่ะทุกคนเรียกว่าคอนปะ เพราะว่าใช้งบเยอะอยู่นะตอนแรกก็บอกว่าใช้เป็นพันล้านเลยเพราะว่าชิงแชมป์โลกปีหน้าเนี่ยค่ะทุกคนคือจากเดิมเนี่ย24ทีมนะคะก็จะเพิ่มเป็น32ทีมอันนี้ทุกคนพี่โจอัพให้ล่าสุดวันนี้เลยนะคะ8กรกฎาคมนี้เลย32ทีมเนี่ยมีใครบ้างนะคะก็32ทีมที่จะไปชิงแชมป์โลกนะคะออกมาแล้วทุกคนทีมที่ได้ไปชิงแชมป์โลก 2025 นะคะจากเดิม 24 เพิ่มเป็น 32 เนี่ยนะคะสรุปก็คือจะมี 1 แชมป์เก่าอย่างเซอร์เบีย 1 ทีมแล้วนะแล้วก็ตั๋วชิงแชมป์แต่ละทวีปทวีปละ 3 ทีม top 3 ของทั้งหมดเนี่ย5ทวีปทั้งหมดก็15ทีมเจ้าภาพเนี่ยรอประกาศอีกทีหนึ่ง1ทีมซึ่งก็ถ้าเป็นไทยก็เป็น auto เราก็ได้ไป คะแนนอันดับโลกที่ดีที่สุด ทีมที่เข้า VNL มาแล้วนะและยังไม่ได้เข้าระบบหรือเล่นใน VNL อีก 15 ทีมสำหรับตั๋วชิงแชมป์แต่ละทวีป 15 ใบเนี่ย เอเชียนะคะก็จะมีไทยญี่ปุ่นจีนนะคะ ถ้าไทยได้เป็นเจ้าภาพเวียดนามก็จะได้ไปนะ ไก่งวงเซิร์ฟส้มๆ แต่ว่าเซอร์เบียเนี่ยค่ะเซิร์ฟอะค่ะ ได้ตั๋วแชมป์เก่าไปแล้ว อิตาลีอันดับ 4 ก็จะได้ตั๋วอีกใบหนึ่งนะคะ เมกาใต้ยานแม่บราซิล อาร์เจน โคลัมเบีย แล้วก็อีกอันหนึ่งแอฟริกา เคนยา อียิปต์นะคะ แคเมรูนนะคะ แล้วก็อันดับโลกที่ดีที่สุดอีก 15 ทีมก็จะมีโปแลนด์ เยอรมัน เบลเยียม เปอร์โต เช็ก ยูเครน ฝรั่งเศส บัลแกเรีย คิวบา สวีเดน เม็กซิโก สโลวาเกีย สโลวีเนีย สเปน โรมาเนีย สรุปแชมป์ชิงแชมป์โลกเนี่ย เซอร์เบีย 1 แล้วนะ เจ้าภาพไทยอีก 1 แอบติ้งต่าง แล้วก็ชิงแชมป์ 5 ทวีป 15 ทีมนะคะ แล้วก็รวมกับอันดับโลกที่ดีที่สุดอีก 15 ทีม เท่ากับ 32 ทีม จบ รอชม ตะดึงตะดึงโป๊ะ สรุป 3 ทุกคน มาผลและยินดีกับทีมที่ผ่านการคัดเลือกไป VNL 2025 ปรบมือรัวนะคะ ก็ตบกันกระจายไปเลยใน week แรกที่ผ่านมานะคะสำหรับ Challenger ครับ เพื่อที่ช่วงชิงตั๋ว VNL 2025 ดราม่าสาวเหงียนก็แบบตามเคย นอกจากจะกระแสตู้เย็นฝรั่งอึ้งข้าวหลามเอ่ยโดดตีบอลแขวงเอ่ยนอกจากท่าตีบอลแล้วเนี่ยกล้ามเป็นมัดมัดไม่ใส่กางเกงแข่งแบบเพื่อนๆเอ่ยแสดงความแตกต่างและอื่นๆอีกมากมาย สรุปไม่ตรวจนะคะ แข่งทุกแมตช์โดนทุกแมตช์เลยนะคะ ดราม่ากันไป แต่ทุกคนสมมุตินะครับสมมุติถ้าตรวจแล้วหนูตู้เย็นเนี่ยเป็นเหมือนน้องมังกะนังล่ะของอินโดค่ะ ถ้าใครจำได้ก็ she look like a man เหมือนกันเลยนะคะ ตรวจแล้วพบว่าเป็น คนสองเพศ ก็เลยต้องเลือกเพศใดเพศหนึ่ง แล้ว she ก็เลือกเพศหญิงฮะเพศชาย หนูตู้เย็นก็อาจจะเป็นเคสเดียวกันไหม ไม่งั้นไม่น่าจะลงสนามเล่นอยู่ได้นะ ว่าไป อ่ะ ล่าสุดนะคะทุกคนทำเรื่องอีกแล้ว สาวเหงียนเวียดนามนะคะ ความหวังพังทลาย ฝันสลายทุกคนหมดโอกาสไปเล่น VNL 2025 ย้ำความอยากเข้าไปอีก เพราะว่าเวียดนามนะคะ แพ้สาธารณเช็กไป 3 โบ 19-25 14-25 19-25 ในรอบรองเช็กก็เลยเข้าไปชิงแล้วก็ได้แชมป์ไป เวียดนามเนี่ยไปชิงที่ 3 กับเบลเยียม ปรากฏว่าด้านชนะเบลเยียมอีก โอ้ทำเรื่องอีกทุกคน เอาชนะสาวเบลซะงั้น 3-1 เป็นการล้มยักษ์ยุโรปได้ครั้งแรกของเวียดนามเลยนะ ยินดีด้วยปรบมือรัวนะคะ ได้คะแนนบวกอันดับโลกไปช่ำๆฉ่ำว้าวเลย 6.3 จากอันดับ 34 มี 106.43 คะแนน ก็กระดึบไป 2 ขั้นเลยนะทุกคนไปเป็นอันดับ 32 โลก มี 112.73 คะแนน เป็น top 32 โลกนะคะ พวกชีก็เลยได้ไปชิงแชมป์โลก ก็แอบมีดราม่าเนสเนิงอะไรอย่างงี้ บอกก็สาวเบลนะ VNL 2025 ได้ไปอยู่แล้วก็เลยส่งชุดรองมาแข่งว่าสั้น และล่าสุดวันนี้เลยทุกคนเราได้ 18 ทีมหญิงที่จะไปลุย VNL 2025 แล้วทุกคน พี่โจจะบอกเลขตาม World Ranking นะคะ 18 ทีมนะคะ ก็คือแทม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  World Ranking อันดับ 1 นะคะ อิตาลี 2 บราซิล 3 ตุรกี 4 โปแลนด์ 5 อเมริกา 6 จีน 7 ญี่ปุ่น 8 เนเธอร์แลนด์ 9 เซอร์เบีย 10 แคนาดา 11 โดมินิกัน 12 เยอรมนีนะคะ 13 เบลเยียม 14 ไทย 16 เช็กนะ อันดับโลก 19 ฝรั่งเศสนะคะ ฟรานซ์ อันดับโลก 21 บัลแกเรีย และทีมที่ 18 อันดับโลก 36 เกาหลีใต้นะคะ ก็ติดตามช่องของพี่โจไว้นะทุกคนติดตามยังเราจะเชียร์กันอีกนะคะ VNL 2025 นะ มันแน่นอนพะยะค่ะทุกคน สาวไทยจะได้เข้าไป 4 ทีมไหมปีหน้า รอชม ตะลึงตะดึงเปาะ และสรุปที่ 4 หนูหนู U20 ของเราไงทุกคน วันนี้ดวลเดือด โอ้โหบอกได้เลยนะคะ รอบ 4 ทีมสุดท้ายตัดเชือกในแมตช์ AVC นะคะ 2024 ชิงแชมป์เอเชีย หลังจากจบ 8 ทีมที่น้องเรานะคะ เอาชนะคาซักไป 3-0 แล้วก็มาแพ้ต่อจีนนะคะ คู่ปรับเก่าจาก U19 ปีที่แล้ว 3 โบไปเลย โดยเฉพาะเซตที่ 2 เนี่ย แต้มแค่ 11 ก็มีดราม่าเนสเนิงนะคะ เคยชนะเขาไปตั้ง 3-2 ทำเอาหมวยร้องห่มร้องไห้ ส่งเขาไปจบอันดับ 10 ชิงแชมป์โลกนะคะ U19 เราจบอันดับ 6 เป็นไงล่ะ พอมาปีนี้อะชิงแชมป์เอเชียเหมือนกันนะ ผู้เล่นก็ไม่ต่างกันนะคะทุกคนก็มีปรับมีเพิ่มมา แต่ที่ต่างคือโค้ชแฮะแต่หนูหนู U20 ของเราก็ทำสำเร็จนะคะ สามารถคว้าตั๋วไปชิงแชมป์โลก U21 ได้แล้วนะ ที่เหลือก็แข่งเอาเหรียญกลับบ้านให้ได้นะเด็กๆ สู้ๆ fighting และวันนี้เลยทุกคนวันนี้แหละ เรามีนัดกันทางช่อง YouTube พี่โจเลยนะ JOFit&fun 15:30 นาทีนะคะ เราจะเจอกับญี่ปุ่นข่าวนี้แหละ รูปร่างเท่ากันแล้ว ก็บอยัน ใส่ให้เต็มที่เลยมาเชียร์เด็กๆ มาพร้อมกับพี่โจนะคะ ในไลฟ์เชียร์และเมาส์มอยหลังแข่งด้วยนะทุกคน รอชม และโอ้โห U19 ของเรา World Ranking ออกมาแล้วนะคะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ก็น่าจะเป็นชุด U20 นี่แหละนะคะ World Ranking อย่างเป็นทางการของ FIVB ว้าวว้าวว้าวหนูหนู U19 ของพวกเรา อยู่อันดับ 5 ของโลกปรบมือรัว มี 68 คะแนนนะคะ ก็รอชมรอชมนะทุกคน ตะดึงตะดึงเปาะแฮะ และยังไม่จบแค่นั้นอ่ะเอาข่าวในประเทศไปเนสหนึ่งพี่โจเอาโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็กซ์ประชาชนกประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 16-21 กรกฎาคม ณ อาคารวีสมหมายจังหวัดศรีสะเกษมาฝากด้วยจ้า รักใครชอบใครก็เชียร์พี่โจนะแฮะ รักใครชอบใครก็ตามเชียร์ทีมนั้นได้เลยนะคะถ้วยกอปีนี้ศรีสะเกษบอกเปิดแอร์ให้ช่ำๆเชียวหนา เริ่ม 16-21 กรกฎาคมนี้นะคะใครว่างก็ไปตากแอร์กันจ้า จบสรุปจบครบทุกสิ่งอย่างนะคะประจำวีคแรกกรกฎาคมติดตามสรุปวีคที่ 2 ได้ในวันจันทร์หน้าจันทร์ที่ 15 นะคะรอชมตะดึงตะดึงเปาะ เพื่อนๆที่แสนจะน่ารักของพี่โจคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะกดไลค์กดใจกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หนา จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่โจนะคะและถ้าอยากจะเมาท์มอยก็ไปปะกันนะคะในช่องพี่ต๊อกต๊อกของพี่โจ 2-3 ทุ่มทุกวันมาเป็น the gang วอลเลย์บอลเมาท์มอยกันนะทุกคนขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนและให้กำลังใจพี่โจมาจ้า จุ๊บ ไทยแลนด์ก็มาดีครับครับเจอกัน 3:30 นในไลฟ์สดนะ